ถ้าเรา move on แล้ว เราควรมีอะไรมีสามสองหนึ่งอ้าวพี่เป้ยตอบ
ฮะ มีแฟนใหม่เหรอหรือมีแฟนใหญ่ไม่หรือใหญ่
มีแฟนใหม่ผมก็ไม่เล็กนะ
มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึก
มีแฟนเด็กกับมีแฟนเด็ก
คำถามที่สามค่ะ มีแฟนแบบไหนที่ทำให้เราแล้วรู้สึกอึดอัด
ฮะ
ติ๊กตอบติ๊กตอบนะ
อะไรวะ
ผมถ้าผมตอบมันดูอุบาทเกินอ่ะ
สามสอง อ่ะน้องขอไปก็ได้
แฟนใจใหญ่
อ่า
ไม่ ใจใหญ่มันอึดอัดยังไงอะ
ก็แบบไปเปย์ให้คนอื่นเยอะแยะไง
ตอนแรกค่อยกำลังคิดมีแฟนนมใหญ่ ไม่อึดอัด
ตอนแรกผมก็คิดเรื่องนมใหญ่เหมือนกัน
ไม่เออ ไม่อึดอัด ไม่อึดอัด
แต่ผมก็ไม่ได้ด่านะผมชอบนะ
เออ ไม่อึดอัดค่ะ
มีแฟนแบบไหนทำให้เราหงุดหงิด
ไม่ชอบผู้ชายขี้เก๊กฉะนั้นมีแฟนขี้เก๊ก
ไม่ดีตรงไหน
เ
ไม่ดีตรงไหน
เออไม่ชอบไม่ชอบผู้ชายขี้เก๊กเลยไม่ชอบแบบ
ไม่ดีตรงไหนไม่
ไม่ไม่ต้องเก๊กมาก คนเราธรรมชาติแล้วหมอไม่ไม่ได้เก๊กเก๊กแค่ผิวเผิน
อ่าไม่เคยไม่ด่าผมเนาะโอเค
ไม่ไม่มี
ถามที่ห้าค่ะ
อ่า
มีแฟนแบบไหนทำให้เรารู้สึกทุกวัน
อะไรนะมีแฟนแบบ
ไหนพูดยังนะ
ไหนวะ
วัน
ก็มีแฟนเป็นหมอไง
เอา